สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ ของ Facebook Live สิบ วัน Challenge ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ การสร้างแบรนด์ออนไลน์ แล้วก็การทำ coaching ห้าหกหลัก ซึ่งในวันนี้หัวข้อก็คือเคล็ดลับการเพิ่มความน่าเชื่อถือก็รับรองว่าหลังจากที่คุณ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเคล็ดลับนี้แล้วลงมือทำแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือในตลาดของคุณ ได้อย่างแน่นอนเลยอะค่ะ
ก็ แล้วก็มันมีอ่าเป็นคอร์ส ที่กำลังจะเปิดสอนก็คือคอร์สอีเมลเงินล้านก็หลังจากที่พูดเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับเคล็ดลับนี้แล้วมันก็จะพูดเกี่ยวกับรายละเอียดคอร์สใหม่หรือว่าคน จะอ่านใน description ก็ได้ค่ะแล้วก็หากสนใจก็ช่วยติดตามไปด้วยแล้วก็ ถ้าหากว่าคุณสนใจโบนัสของแจกฟรีก็ ก็ก็มีเป็น ห้า mindset ของการสร้างแบรนด์ออนไลน์สำหรับมือใหม่ ก็เข้าเรื่องกันเลยก็เป็น การสร้างความน่าเชื่อถือที่ว่าก็คือการทำการการเป็นนักเขียนก็เขียนหนังสือค่ะก็เพราะว่าการเป็นนักเขียนเนี่ยคำว่า author ก็มาจาก authority ก็คือเป็น นักเขียนเนี่ยก็จะแบบ เมื่อเมื่อเมื่อเขารู้ว่าคนเป็นนักเขียนคนก็จะแบบ เหมือนกับว่าเออคนมีความรู้ความสามารถที่จะพูดเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆจริงๆก็คือสองสองหลัก มีประโยชน์สองอย่างก็คือหนึ่งเพิ่มความน่าเชื่อถือว่าคุณรู้หัวข้อที่สอนจริงๆแล้วก็อันที่สองก็คือคุณมีวินัยมากพอที่จะเขียนหนังสือจบเล่มค่ะก็เพราะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อ๋อวันอยากเป็นนักเขียนแต่ว่าไม่ลงมือเขียนแต่ว่าคุณลงมือเขียนแล้วเขียนจบเป็นเล่มแล้วก็ลงมือทำก็เหมือนกับอ่าเป็นการ เพิ่มความน่าเชื่อถือที่ไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาอะไรเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณสามารถที่จะทำได้ด้วยเงินสมัครใช้ Word Word Document อ่า Microsoft Word หรือว่าจะใช้ Google Docs ก็ได้แล้วก็ convert ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็อัปโหลดตามเว็บไซต์ที่ขาย e-book ซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ เคล็ดลับอีกอันที่ตัวเองใช้ผลก็คือหน้าแรกๆเวลาของหนังสือของคุณหน้าแรกๆก็หน้าสุดท้ายหน้าหลังเนี่ยคุณสามารถที่จะโปรโมทสินค้าแล้วก็บริการของคุณด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น coaching คอร์สออนไลน์หรือว่ามีแบบสัมมนาสดก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายก็เป็นเหมือนกับว่าพื้นที่โฆษณาฟรีว่างั้นเถอะก็หน้าแรกๆแล้วก็หน้าสุดท้ายที่ แนะนำให้ทำหน้าแรกๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไม่อ่านหนังสือจนจบเล่มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ตรงหน้าแรกๆของหนังสือด้วยแล้วก็ คุณสามารถที่จะทำได้สองสองแบบก็คือหนึ่งแจกฟรีก็จะมียอดจำนวนคนแบบว่าดาวน์โหลดเยอะใช่ไหมอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นที่ เป็นแบบจ่ายเงินก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่ไม่เพิ่งจะเริ่มธุรกิจเป็นพวกสตาร์ทอัพก็แนะนำแจกฟรีเพื่อจะได้สร้าง สร้างความน่าเชื่อถือสร้างชื่อให้กับตัวเองประมาณนี้แล้วก็ถ้าหากว่าคุณ เป็น มีธุรกิจอยู่แล้วก็แนะนำให้ทำฟรีด้วยแล้วก็แบบไม่ฟรีด้วยสำหรับแบบไม่ฟรีเนี่ยแนะนำให้ตั้งราคาที่เก้าเก้าห้าเพราะว่าถ้าหากว่าคุณตั้งราคาที่สี่เก้าเก้าก็แบบก็ถูกเกินไปเพราะว่าเราต้องการจะ position ตัวเองก็คือต้องการวางตำแหน่งตัวเองเป็นบอกว่าเป็นคนที่มีคุณภาพมีเป็นราคาพรีเมียมก็ให้เริ่มจากเก้าเก้าห้าเป็น อีบุ๊กนะคะ ก็ เป็นก็หลักๆประมาณนี้ก็คือการเป็นนักเขียนนั่นเองที่ที่อ่าก็คือออกเขียนหนังสือแล้วก็ อ่าซึ่งคุณสามารถที่จะอัปโหลดอ่าตัวอย่างตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาพวกบางเว็บไซต์ที่ให้อ่านนิยายฟรีก็จะมีแบบจะมีหมวดหมู่ที่เป็นเนื้อหาสาระอย่างเว็บไซต์ Read Alike ก็มันก็ใช้ทั้งสองแบบค่ะทั้งนิยายแล้วก็หนังสือให้ความรู้ก็สามารถที่จะใช้อัปโหลดหาฟรีแล้วก็อีกอันนึงก็คือเด็กดีใช่ไหมที่มีทั้งนิยายแล้วก็เนื้อหาสาระคนก็จะได้ลูกค้าในส่วนนี้เลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือสามารถที่จะโปรโมทได้ทาง Facebook ค่ะว่าคนมีเพจธุรกิจอยู่แล้วก็จำเป็นจะต้องมีเพจธุรกิจ Facebook ทางกลุ่ม Facebook กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตัวเองกลุ่มคนอื่นแล้วก็อีกอันนึงก็คือทาง YouTube หากว่าคนใช้ TikTok ไอ จี Pinterest ก็สามารถใช้ได้หมดโปรโมท อีบุ๊กทั้งฟรีและก็ไม่ฟรีค่ะก็ใช้ได้สามารถที่จะทำได้ด้วยเงินศูนย์บาทจริงๆก็ก็หลักๆก็ประมาณนี้ค่ะก็วันนี้ก็จะค่อนข้างจะสั้นกว่าคนอื่นก็ เมื่อเรียนรู้เคล็ดลับแล้วก็ลงมือทำค่ะแล้วก็ไม่มีคอร์สสอนเกี่ยวกับการตลาดต่างหากถ้าคุณสนใจก็ช่วยติดต่อเมนแล้วก็ สำหรับคอร์สใหม่ที่พูดถึงก็คือเป็น ก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาจาก โปรแกรม coaching หนึ่งต่อหนึ่งค่ะโปรแกรมหกหลักก็หากว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะ เรียนโปรแกรมนี้หรือว่างบน้อยอะไรก็ ก็ไม่ก็นำเนื้อหาอีเมลการทำการตลาดอีเมลเนี่ยเพื่อก็จะเน้นการสร้างแบรนด์ออนไลน์แล้วก็ขายสินค้าแล้วก็บริการของตัวเองก็จะเป็นรวบรวมเคล็ดลับทั้งหมดที่ก็คือทำยังก็สอนอย่างนั้นแล้วก็ ก็สามารถที่จะก็คือสถิติของตัวเองนี่บอกพอใจมากมีคนเปิดอ่านอีเมลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาตรฐานแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็จะสำหรับคอร์สนี้มันก็จะช่วยเรียนทุกคนในการติดตั้ง Autoresponder ก็คือโปรแกรมในการส่งอีเมลแล้วก็สอนหลักการทั้งหมดที่ตัวเองเรียนรู้มาก็ เรียนก็ใช้มาหลายปีแล้วค่ะการการส่งอีเมลเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ทำเองด้วยค่ะถ้าคุณสนใจช่วยติดต่อเข้ามาด้วยมันจะได้รู้ว่ามีคนสนใจเรียนมากน้อยแค่ไหนก็จะเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่มาจาก coaching หนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วก็ก็คือนำเนื้อหาส่วนหนึ่งมา มาให้กับเปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่พร้อมจะเรียน coaching หนึ่งต่อหนึ่งได้มีโอกาสเรียนแล้วก็ ก็ช่วยติดต่อเมย์มาด้วยทาง ไลน์ค่ะ ก็ถ้าคุณต้องการโบนัสของแถมก็ ห้า Mindset สำหรับการสร้างแบรนด์ออนไลน์สตาร์ทอัพสำหรับมือใหม่ก็คอมเมนต์ yes ตรงคอมเมนต์อ่า ใต้วิดีโอคลิปนี้เมย์ก็จะได้ส่งของฟรีมาให้ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามก็อย่าลืมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ห้าแล้วเกือบครึ่งทางแล้วก็จะเป็นสิบวันด้วยกันก็จะเน้นสอนการสร้างแบรนด์ออนไลน์แล้วก็การทำ coaching ห้าหกหลักประมาณนี้ซึ่งถามว่าคุณไม่สนใจจะทำ coaching ห้าหกหลักก็สามารถที่จะใช้เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ออนไลน์ที่ที่เมย์แนะนำเนี่ยสามารถทำไปใช้กับธุรกิจของคุณได้ค่ะก็จะเป็นการสร้างแบรนด์ออนไลน์แต่ว่าหากคุณมีธุรกิจออฟไลน์เนี่ยคุณสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พรุ่งไหนในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ